สวัสดีครับผมวันนี้ผมมี 7 กลยุทธ์ง่ายๆครับในการชนะเกมนี้นะครับ ว่าเราจะชนะเกมนี้ยังไงนะครับ หลายคนที่โดนไปนะครับอ่ะผมจะสอนนะครับ 7 กลยุทธ์นะครับ มาดูกลยุทธ์ที่ 1 กันของเราเลยครับ เลือกห้องที่ตัดไม่เกิน 3 นะครับสำหรับกลยุทธ์นี้ครับง่ายมากครับผมนี่ครับแดงไหลขึ้นมา 3 เม็ดแล้วครับผมตัดน้ำเงินแน่นอนครับเรียบร้อยครับผมเห็นไหมฮะเรามาดูกลยุทธ์ถัดไปกันเลยดีกว่าครับกลยุทธ์ที่ 2 ของเราครับเขาไพ่ปิงปองนะครับ น้ำเงินแดงน้ำเงินแดงนะครับ ตอนนี้เป็นที่แดงครับ เราลงไปน้ำเงินเลยครับ เรียบร้อยครับผมเห็นไหมครับสำหรับกลยุทธ์ที่ 2 ของเรานะครับป่ะมาดูกลยุทธ์ที่ 3 ครับเขาไพ่มังกรนะครับ น้ำเงินไหลมาทั้งหมด 6 เม็ดแล้วครับ ไหลต่อแน่นอนครับ นี่เห็นไหมครับมังกรคือไหลเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ บวกกันมาอีกแล้วครับผมอ่ะกลยุทธ์ที่ 4 ของเรานะครับ กลยุทธ์ถัดไปครับ เป็นเขาไพ่2ตัด2นะครับ แดง 2 น้ำเงิน 2 แดง 2 แล้วก็ต่อไปต้องเป็นน้ำเงินแน่นอนครับ เรียบร้อยครับผมเห็นไหมฮะ เขาไพ่ที่ 5 ของเรานะครับ เขาไพ่ถัดไปครับผมเป็นเขาไพ่ขั้นบันไดนะฮะเรามาดูกันเลยดีกว่าครับอ่ะแดง 1 น้ำเงิน 1 แดง 1 น้ำเงิน 2 แดง 1 น้ำเงิน 3 ต่อไปก็ต้องแดงเห็นไหมครับ เรียบร้อยครับผมเห็นไหมฮะอ่ะเรามาดูเขาไพ่ถัดไปกันเลยดีกว่าครับผมนะเขาไพ่2ตัด1นะครับผมเขาไพ่กลยุทธ์ที่ 6 นะฮะน้ำเงิน 1 แดง 2 น้ำเงิน 1 แดง 2 น้ำเงิน 1 แล้วต่อไปต้องเป็นแดงแน่นอนครับผมรอดูได้เลยครับ เขาไพ่ถัดไปนะครับผมเขาไพ่ที่ 7 นะครับ หรือว่ากลยุทธ์ที่ 7 ของเรานะฮะเป็นเขาไพ่4ตัด4นะครับ เห็นไหมครับแดง 4 น้ำเงินไหลขึ้นมา 4 แล้วต่อไปต้องเป็นแดง อ่ะเรียบร้อยครับผม เห็นไหมครับใครอยากเรียนรู้วิธีการดูเขาไพ่วิธีการทำอะไรนะครับผมติดต่อผมเข้ามาได้เลยครับผม ผมสอนทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะทุนมากทุนน้อยนะครับ ผมพาทุกคนไป ปลดหนี้ได้แน่นอน